ถ้าพูดถึงร้านอุปกรณ์ก่อสร้างชื่อดังย่านรังสิต เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงคุ้นเคยกับร้านโฮมสมาร์ท ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างชั้นนำที่ครบครันอุปกรณ์ที่งานก่อสร้างต่อเติมต้องการ วันนี้แพรจะพาทุกคนไปดูเองว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนายและคุณจูเจ้าของร้านโฮมสมาร์ทกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากทราบว่าร้านโฮมสมาร์ทเปิดมาแล้วกี่ปีคะ
ต้องเล่าว่าแม่เปิดร้านวัสดุก่อสร้างที่สระบุรี ชื่อไทยฟอเรนวัสดุภัณฑ์เปิดมาได้ สามสิบสาม ปีแล้วค่ะ จนกระทั่งลูกชายกลับมาจากเมืองนอก แล้วมาแนะนำแม่ให้ทำการค้าในรูปออนไลน์
ตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากประเทศจีนและได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับแจ็คหม่าพอดี คุณแม่เขาพูดสั้นๆกับผมบอกว่านายทำไมเราไม่ลองทำเว็บไซต์ดู ตอนนั้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจลองทำเว็บไซต์ด้วยตัวเอง นั่นนะครับเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้มียอดขายเติบโตขึ้นเยอะ แล้วก็เลยตัดสินใจมาเปิดบริษัทแยกออกมาชื่อ โฮมสมาร์ท ดอท มี ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าของร้านโฮมสมาร์ทเนี่ยมักเข้ามาเลือกสินค้าประเภทไหนเหรอคะ
ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากเขาจะเจาะจงไปเลยว่ามีหลังคาตราเพชรไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าชื่อเสียงนะครับของตราเพชรที่ดังอยู่แล้ว แล้วก็การจัดส่งที่รวดเร็วบริการหลังการขายที่ดีอย่างเงี้ยครับ
อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกผลิตภัณฑ์ตราเพชรมาจำหน่ายที่ร้านคะ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นนะผมเนี่ยยังช่วยคุณแม่ทำงานอยู่ที่ไทยเฟอเรนซ์ซึ่งไทยเฟอเรนซ์เนี่ยก็มียอดขายหลังคาหรือผลิตภัณฑ์ตราเพชรเนี่ยค่อนข้างดี ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดตัวแทนที่ โฮมสมาร์ท ผลปรากฏว่าภายในเดือน สอง เดือนแรกเนี่ยก็มียอดขายเข้ามาเลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเจาะจงว่าเขาต้องการหลังคาตราเพชร
อยากทราบว่า feedback ของทางร้านที่มีต่อผลิตภัณฑ์ตราเพชรเป็นยังไงบ้างคะ
เราเป็น dealer ของตราเพชรมา ยี่สิบ ปี และตราเพชรก็ดูแลเราอย่างดีเลย ไม่ว่าจะให้ความรู้การอบรม แล้วก็สภาพตลาดการแข่งขัน ทำให้ร้านเราอะสามารถปรับตัวให้อยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้ได้ ทำให้ร้านเราเติบโตได้ทุกปี ปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เรียกได้ว่ายอดขายของทางร้านนะคะ เติบโตดีมากเลยนะคะ แล้วก็ feedback ของทางร้านที่มีต่อผลิตภัณฑ์ตราเพชรเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ แพรขอบคุณคุณนายแล้วก็คุณจูมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตราเพชรสวยครบเซตตราเพชรทั้งหลังค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ฟังคุณนายและคุณจูพูดถึงผลิตภัณฑ์ตราเพชรแล้ว แพรชักอยากจะเห็นของจริงแล้วค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ตราเพชรมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และตอนนี้แพรก็อยู่กับคุณไมค์ sales manager ของร้านโฮมสมาร์ทแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รบกวนคุณไมค์ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ตราเพชรหน่อยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตราเพชรที่มาอยากแนะนำนะคะ ก็จะมีกลุ่มกระเบื้องหลังคา ซี ที อาดามัส กระเบื้องหลังคาลอนคู่ กระเบื้องหลังคาตะเตลอน แล้วก็หมวดไม้สังเคราะห์ค่ะ
แพรได้ยินมาว่าตราเพชรเนี่ยเขามีบริการติดตั้งหลังคาพร้อมโครงหลังคาทั้งระบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งบริการเนี่ยช่วยทางร้านได้ยังไงบ้างคะ
เพราะว่าทำให้ทางร้านเนี่ยปิดจบกับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ หลังคาตราเพชรนะคะ เขาจะมีบริการเหมามุงครบทั้งระบบเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ถอดแบบเลยนะคะ แล้วก็จะมีทีมช่างมืออาชีพค่ะ มีบริการติดตั้ง ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะคะ เราก็สามารถแจ้งให้ทางตราเพชรเข้าไปดำเนินการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
แล้ว feedback ของลูกค้าที่มีต่อร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่าได้ผลตอบรับที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทางร้านนะคะ มีลูกค้าเก่าวนกลับมาซื้อซ้ำมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมซึ่งลูกค้าเก่าเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนเหรอคะ
ทั้งผู้รับเหมาและเจ้าของบ้านเลยค่ะ
อ๋อค่ะยังไงวันนี้นะคะได้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตราเพชรแล้วก็ฝากร้านโฮมสมาร์ทกับผลิตภัณฑ์ตราเพชรไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ